คำว่าการคิดและทำเลย มีความหมายและแนวคิดที่น่าสนใจมาก ผมจะอธิบายและขยายความให้ชัดเจน พร้อมแนวทางนำไปใช้จริงได้ทันที ความหมาย การคิดและทำเลย หมายถึงการใช้เวลาไตร่ตรองพอสมควร เพื่อให้เข้าใจประเด็นหรือปัญหา แต่ไม่ยืดเยื้อจนกลายเป็นผัดวันประกันพรุ่งแล้ว ลงมือทำทันทีเมื่อเข้าใจแล้ว เพื่อป้องกันการเสียเวลาไปกับการคิดโดยไม่มีการลงมือปฏิบัติจริง แนวทางการใช้ หนึ่ง กำหนดเวลาให้การคิด คิดให้รอบคอบแต่ตั้งกรอบเวลาเช่นจะคิดแผนงานนี้ไม่เกิน สามสิบ นาที ถ้าเจอจุดที่ยังไม่รู้ให้คิดแนวทางแก้แบบชั่วคราว หรือหาคำตอบระหว่างทาง สอง เริ่มทำทันทีแม้ยังไม่สมบูรณ์ เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด ทำไปแก้ไปดีกว่ารอให้สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเริ่ม สาม ทบทวนและปรับปรุงระหว่างทาง หลังจากเริ่มทำแล้ว ให้จัดเวลาทบทวน เป็นระยะเช่นทุกวันหรือทุกสัปดาห์ ถามตัวเองเสมอว่าสิ่งที่ทำยังตอบเป้าหมายไหม ต้องแก้อะไร ตัวอย่างการนำไปใช้จริง สถานการณ์การคิดการทำเลยอยากเปิดเพจขายของคิด หาสินค้าที่ชอบขนาดกลุ่มเป้าหมาย ตั้งชื่อเพจทำเลย เปิดเพจลองโพสต์ สาม โพสต์แรก ดู feedback อยากเรียนทักษะใหม่คิด หาคอร์สที่เหมาะ หาวิธีจัดเวลาทำเลย สมัครเรียนลองเรียนบทแรกทันทีมีไอเดียธุรกิจคิด ร่างโมเดลธุรกิจแบบง่ายทำเลย ทดลองขายให้เพื่อนหรือกลุ่มเล็ก สรุปสั้น คิดให้พอทำให้ไวปรับให้เร็ว